พ่อแม่ของพี่ก่อนก็ว่า
กราบสวัสดีครับด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมา
ก็เคยคิดว่า
รีวิวเกม Minecraft ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะฮะ
และจะสู้
ก็เหมือนกับ ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ นิวสี่นะฮะ ผมก็จะมาดูนะฮะ
ครับผม
ดูกันโอ้โหเขาปลดล็อกให้ หมดเลยละฮะ ถ้าผมเลือกผมก็เลือกตัว เอาตัวไหนดีอ่ะ เดี๋ยวผมก็เลือกก่อนนะฮะ อืม อืม เอาตัวนี้แล้วกันเนาะโอเค ก็ มารีวิวกันเลยนะฮะ ก็สร้างแมปก่อนสร้างโลกใหม่ จะมารีวิวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเออ จะมีให้อะไรดูแบบพิเศษเลย ดูนะฮะ โอ้โห เปิดล็อกเบิดเลยอ่ะ โห สุดยอดใช่ไหมล่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกับในคอมได้นะฮะ ดูนะฮะ ปรับเปลี่ยนเหมือนในคอมได้ เนี่ย นี่ ครับผมก็เปลี่ยน หมวด หมวดคอมนะฮะ เนี่ยฮะ หมวด คอมจอมันจะเล็กขึ้น นี่ฮะ ผมจะเข้าเซิร์ฟ เข้าโลกใหม่แล้วกันนะ โอเค จะก็เข้าอะไรฮะ อือหือ ผมต้องได้เข้าเซิร์ฟนี้แล้วกันนะ สร้างเซิร์ฟไม่ได้ ก็โอ้เป็นอย่างนี้ผมก็ ขออภัยให้ทุกท่านด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยจริงๆ ขออภัยให้จริงๆนะฮะ จังหวะนี้ผมก็ เข้าเลยฮะ มันจะมี Ender Pearl มีปีก ด้วยนะฮะ อ่า ออกมาแล้ว
ครึ่งแรกผ่านไปแบบหูผึ่งออกกับความโหดของกรรมการ แต่ไม่รู้ว่าหนุ่มมาดเท่คนนี้จะยอมใจกรรมการและคว้าแชมป์ผ่านไปได้หรือไม่ โอ้บอกกันจังเลยดู คนนี้ใคร
ผมก็ โอเค มา ทำเลยนะ ก็ผมขอ โทษจริงๆนะ โอ้โห
สวัสดีพี่น้องพ่อคุณแม่ทั้งหลาย
ผมว่า คงจะเล่น
ให้ที่
ไม่ได้ละ
ร่วมไปถึงกระเทยพร้อมนะครับ สวัสดีรางวัลที่กันต่างๆนะครับ
เข้าแล้วกันเนาะ
ผมไปวิศวกรสามบริษัท ครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
นี่นะ อ่า แล้วนะ ครับเหมือนเขาไม่มาครับผมปรับเปลี่ยนเองนะฮะ ตัวคามันก็เหมือนกันนะฮะตัวคานี่ฮะ แอนนาพอนะฮะ แอนนาพอ แอนนาพอคาสติ้งอ่ะ <laughs> นี่ฮะ เนี่ย เปลี่ยนได้สบายใจใช่ไหมล่ะ ดูนะฮะ เหมือนที่คอมเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ โอ้ ดูดิฮะ โคตรไม้อะ ผมอยากจะพูดอะไรเลยอ่ะ ใช่ ดูดิเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เหมือนในคอมนะฮะ มีหัวมังกรไข่มังกร เนี่ยฮะ ขอโทษด้วยนะฮะมาผม มาผมเฮาฮะ นี่ฮะตัวเผาฮะ เอ็นชาร์ตก็เหมือนกัน ตัวเอ็นชาร์ต นะฮะ เอ็นชาร์ตตัวเอ็นชาร์ตเนี่ยฮะ มันก็เหมือนในคอมนะฮะ มันก็เหมือนในคอมเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า มันจะสเปซสปาไปหน่อย นะครับ ผมก็ ขอ จบ เพียงเท่านี้นะฮะใคร ใครใครก็ใครชอบก็ติดตาม กด กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะก็ก็เวลานี้ก็ ขอกราบ กราบสวัสดีทุกท่านท่านทุกท่านผู้ชมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย